เรื่องอื้อเฉาในราชสำนักยังคงร้อนระอุสืบเนื่องมาจากเมื่อ2อถึงสวันที่ผ่านมาได้มีการเสด็จออกงานคู่ของในหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาถโดยเมื่อวันนี้นาหลวงและเจ้าคุณพระสินีนาถได้เสด็จพระราชดดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายเครื่องสังฆทานและทรงถวายต้นเทียนเพื่อเป็นพุทธบูชาณวัดเจดีชัยมงคลอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด โดยในหลวงและเจ้าคุณพระศรีนาฏนั้นได้สวมใส่ฉลองพระองค์ในชุดผ้าไหมสีชมพูหวานซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกันหรือจะเรียกเป็นภาษาที่เข้าใจได้ง่ายๆก็คือเสื้อคู่นั่นเองโดยจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าทั้งสองงานที่ในหลวงและเจ้าคุณพระศรีนาฏได้สเสด็จพระราชดดำเนินนั้นทั้งสองพระองค์จะสวมใส่ฉลองพระองค์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันหรือเสื้อคู่นั่นเอง ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมยินดีเป็นอย่างมากเพราะจะสังเกตได้ว่าพระพักของในหลวงนั้นมีท่าทีสดชื่นยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นอย่างมากและเจ้าคุณพระสริน,นีนาศก็เคียงข้างคอยดูแลนในหลวงอย่างใกล้ชิดซึ่งเหล่าบรรดาประชาชนได้เห็นภาพนี้แล้วต่างก็ชื่นชมยินดีแต่เมื่อมีประชาชนบางส่วนชื่นชมยินดี ก็ย่อมมีประชาชนบางส่วนไม่ชื่นชมยินดีด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่ในหลวงและเจ้าคุณพระศรีนาฏออกงานอย่างชื่นมื่นนั้นฝ่ายราชินีสุทธิดาก็ได้เสด็จราชดำเนินไปทอดพระเนตรร้านคาที่ประชาชนนำมาแสดงโครงการสวนสมเด็จอำเภอชะอําจังหวัดเพชรบุรี โดยเสด็จไปพระองค์เดียวกับเหล่าข้าราชองคารักโดยในภาพถ่ายนี้พระองค์ทรงแย้มพระสวนในขณะเยี่ยมเยียนประชาชนโดยสำหรับเรื่องนี้นั้นประชาชนหลายฝ่ายต่างก็ได้วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักมากโดยในตอนนี้ได้เกิดการแบ่งทีมเกิดขึ้นแล้วระหว่างทีมของราชินีสุทธิดาและทีมของเจ้าคุณพระศรีนาศ โดยในทีมของราชินีสุธิดานั้นได้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านและแอนตี้เจ้าคุณพระศรีนาฏขึ้นมาและได้มีการวิาพากษ์วิจารณ์เจ้าคุณพระศรีนาฏและได้ตั้งกลุ่มแอนตี้เจ้าคุณพระศรีนาฏเกิดขึ้นโดยมีการแสดงความคิดเห็นดังนี้บวกหนึ่งค่ะรักสมเด็จพระราชินีสุธิดาคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่อยากเห็นไม่ยอมรับอยู่เงียบๆอย่างเจียมตัวน่าจะเหมาะกว่า พยายามเกินปลอมมากจริงค่ะกิริยาท่าทางปลอมมากไม่มีราศีไม่มีออรา่าไม่สวยอีกอย่างเรามีภาพก่อนหน้าจะมาถึงจุดนี้ด้วยเลยบึนปากทุกครั้งที่เห็นเอฟซี FC ราชินีสวยค่ะสวยในโลกนี้สวยอยู่คนเดียวเดียเด๋ยวเดี๋ยวพี่อึ้งนี่เจ้าคุณคระหรอทำไมน่าเกลียดจังอ่ะอย่าไปบูลลี่เขาจะ่ะไม่ดีไม่งาม เค okay, ค่ะแต่เรามองว่างั้นๆจริงๆทีแรกคิดว่าคนหน้าเหมือนด้วยซ้ำค่ะต้องไปเห็นกระตาตัวเป็นๆเ,เคยเจอในงานอุ่นไอรักตอนนั้นยังไม่ได้มีการแต่งตั้งราชินีโอ้ยคุณพระเธอเดินตรวจงานไปทั่วทหารก็คอยตะเบะเราก็มองว่าใครวะ เราถือกล้องถ่ายภาพบรรยากาศในงานคุณเธอก็มองจิกตาใส่กล้องเราแบบว่าถ่ายชั้นสี่ถ่ายชั้นแล้วก็พยายามยิ้มผงกหัวให้คนไปทั่วเราก็แบบใครวะคือทำตัวแบบพยายามแสดงตัวติมที่ยิ้มสวยดีนะแต่แบบไม่มีออร่าอ่ะเราเลยประทับใจมากๆไม่ชอบตั้งแต่บัดนั้นตอนแต่งตั้งราชินีเราดีใจมากที่เป็นราชินีสุทธิดาดีใจสุดๆ โดยนอกจากคอมเมนต์ของประชาชนดังกล่าวแล้วล่าสุดอาจารย์ประวินก็ได้แจ้งว่าสายของดิฉันแจ้งมาว่ามีการสั่งบงการให้โจมตีคุณก้อยแต่ต่อหน้าคนอื่นเรียกร้องความสงสารค่ะนุ้ยดิฉันไม่ตกหลุมค่ะและยังมีข้อความลับส่งมาอีกด้วยว่าเมื่อคืนนี้คุณนุ้ยร้องไห้หนักมากครับคนในวังสงสารและเศร้าตามเลยและนั่นก็เป็นการส่งข่าวของสายลับในวังที่ได้ส่งข่าวให้อาจารย์ประวิน โดยนอกจากข่าวของอาจารย์ประวินแล้วในวันนี้เพจรอยัลเวิลไทยแลนด์ก็ได้มีการเขียนข่าววิาพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้อีกด้วยโดยข้าพเจ้าได้สรุปมาดังนี้ สร้างกระแสฮือฮาไม่น้อยเมื่อในหลวงทรงควงเจ้าคุณพระศรีนาฎออกงานคู่ต่อสายตาสาธารณาชนสองวันติดโดยเรื่องที่ฮือฮานั่นก็คือการที่ทั้งสองพระองค์ได้ใกล้ชิดโดยที่หลายคนอาจจะไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้เห็นภาพและบรรยากาศเช่นนี้และการทรงฉลองพระองค์แต่งตัวคุมโทนสีเดียวกันทั้งสองงานและสิ่งที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือ การปฏิบัติต่อเจ้าคุณพระเสมือนเป็นเจ้านายไกลๆไม่ว่าจะเป็นการถอนสายบัวของเหล่าข้าร,ราชการและการทอดเก้าอี้เหลืองตดัดสำหรับเจ้านายชั้นพระองค์เจ้าให้ซึ่งเป็นหน้าที่ของสำนักพระราชวังจัดเตรียมสถานที่ในการรับเสด็จนี้ซึ่งถูกมองว่าเป็นการลักลั่นธรรมเนียมเก่ามากเกินไป และการออกงานคู่ของทั้งสองพระองค์นั้นก็ได้สร้างความหนักใจหรือตะขิดตะขวงใจไม่น้อยให้สำหรับหลายคนที่ชื่นชอบราชินีสุทธิดาเพราะการปฏิบัติตนของเจ้าคุณพระศรีนาฏในงานนั้นแทบเสมอเหมือนสมเด็จพระอัคารมเหสีทั้งที่เธอนั้นเป็นแค่เพียงบาทบรริจาริกาและก็มีหลายคนที่เชียร์หรือปั่น ในเมื่อประชาชนยังเคารพสถาบันกษัตริย์ก็ไม่ได้ติดใจอะไรแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประชาชนหลายฝ่ายไม่มีทางสลัดภาพเก่าภาพจำอันชัดเจนในอดีตของเจ้าคุณพระศรีน,นาลงไปได้บวกกับกระแสข่าวที่กระหึ่มไปทั่วโลก แต่ประชาชนจำนวนไม่น้อยยังให้ความเคารพและจงรักภักดีต่อในหลวงถึงแม้จะมีความตะขิดตะขวงอยู่ในใจไม่น้อยกับการปฏิบัติพระองค์อย่างเปิดเผยในสังคมไทยยุคใหม่หลังจากไม่ได้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้มาเป็นร้อยปีแล้วซึ่งไม่อาจเป็นที่ยอมรับในสังคมได้ซึ่งอย่างไรก็เป็นเรื่องราวดีๆระหว่างในหลวงและสนมเอก โดยอาจารย์ประวินยังได้แสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้อีกด้วยว่าสมเพศประชากรสลิมตอนนี้เริ่มมีกระแสต่อต้านคุณก้อยจากบรรดาสลิมทั้งหลายสาเหตุที่ไม่ชอบเพราะคุณก้อยเป็นภรรยาน้อยมาจากตลาดล่างในสายตาของสลิมนั้นคุณนุ้ยดูสูงกว่าเป็นภรรยาหลวงไอ้มุมมองแบบนี้มันพิกลพิการเพราะหนึ่งมองจากมุมมองศีลธรรมนั้นโกหกภรรยาหลวงมีความชอบธรรม ภรรยาน้อยคือชนีที่แยกงสามีเขา 2. การแบ่งตลาดบนตลาดล่างตลาดกรุงและตลาดต่างจังหวัดคุณนุ้ยคือตัวแทนตลาดแรกส่วนคุณก้อยคือตัวแทนตลาดที่สองที่ด้อยค่ากว่า 3. พวกรอย a l ลลิสกรุงเทพล้วนมีคอนเนคชันกับการบินไทยเลยสนับสนุนคุณนุย้ย 4. ปัญหาของสถาบันกษัตริย์ก็คือถูกเพอร์เซไลซ เหมือนที่ภูมิพลทำกับลูกชายกลายเป็นความรักความชอบเป็นเรื่องของตัวบุคคลไม่ใช่เรื่องของสถาบันซึ่งเป็นเรื่องที่อันตารายอีพวกสลิมคือเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกงด่าพวกผู้ชุมนุมว่าไปเสือกเรื่องเจ้าทั้งเรื่องแต่งตัวเรื่องไม่อยู่ไทยแต่เอาจริงๆพวกสลิมเหล่านี้ก็เสือกไม่แพ้กันคือเสือกที่พระมหาวชิราลงกรณ์เอาคุณก้อยมาบทบางรัศมีของคุณนุย้ย แต่ในความเป็นจริงความเสือกเหล่านี้มีความชอบธรรมแต่ปัญหาคือสลิมมักเห็นสันดานเสือของตัวเองชอบธรรมอยู่ฝ่ายเดียวปร,ประการสุดท้าย 6. จะเอาคุณนุย้ยไม่เอาคุณก้อยโทษนะคะคุณถามพระมหาวชิราลงกรหรือยังคะโทษนะคะคุณถามคุณนุ้ยหรือเปล่าว่าเขาต้องการการสนับสนุนจากพวกคุณไหม เพราะการสนับสนุนจากพวกคุณนั้นอาจพาคุณนุ้ยลงเหวอย่าลืมว่าคุณนุ้ยก็เคยเป็นภรรยาน้อยมาก,ก่อนสมัยสีรัตนี่คือวงล้อแห่งกำนัดภรรยาน้อยในวันนี้คือภรรยาหลวงในวันหน้าภรรยาหลวงในวันหน้าอาจจะเป็นชนีในเรือนจำวันถัดไปก็ได้สมเพศค่ะทั้งเจ้าทั้งสลิมและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้